أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีความจำเริญความโปรดปราน และ ทางนำจากพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงนั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ โปรดประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังรายการทุกๆท่านนะครับ ท่านพี่น้องครับผม ตอน ขับรถมาผมเป็นคนขับรถทุกครั้งที่มาอัดรายการอาจารย์มีนจะเป็นคนนั่งข้างๆผมก็คุยกับอาจารย์มีรถมันติดพี่น้อย ประเทศไทยนี่อันดับหนึ่งของโลกแบงคอก นะครับข่าวต่างประเทศเอาไปลงไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงรัฐบาล คนรวยก็รวย รถก็อยู่ในกรุงเทพทั้งที่รถต่างจังหวัดนี่ก็เบาบางแต่ว่า ธุรกิจมันมาแออัดอยู่ในกรุงเทพรถก็ติดติด ทุกครั้งผมก็จะใช้เวลา ในขณะที่รถติดเนี่ยสนทนากับอาจารย์มีนผมชอบยกประเด็นมาถกให้มันตกผลึก แต่ว่าไม่ใช่ถกมั่วๆนะต่างฝ่ายต่างต้องเตรียมหลักฐานเตรียมเรื่องที่จะถกมาแล้ว นะครับใครจะไปเรียนแบบบ้างก็ได้ผู้รู้ท่านใดที่เป็นคู่ๆแบบเนี้ย จะไปเรียนแบบบ้างก็ได้เตรียมเรื่องมาถกแต่ว่าต้องอย่ากลัวที่จะเสียหน้านะเวลาอาจารย์มีนชนะเนี่ยผมไม่เสียหน้าหรอกเวลาผมโต้ชนะอาจารย์มีนเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ต้องเสียหน้า แต่ว่าสิ่งที่เราได้คือมันเป็นสิ่งที่ว่า มันเป็นความรู้ที่ตกผลึกที่ผ่านการโต้มาแล้วแย้งมาแล้วทุกมุมเท่าที่ทำได้เนี่ย แล้วมานำเสนอต่อพี่น้องมันเป็นอะไรที่ เป็นเพชรเนี่ยพี่น้องเพชรล้ำค่าอินชาอัลลอฮ์ ผ่านการถกผ่านการโต้มาแล้วไม่ใช่ฉาบฉวยเนี่ยแล้วเอามานำเสนอให้พี่น้องเนี่ยผมใช้วิธีแบบนี้ เพราะฉะนั้นอาจารย์ท่านใดหรือนักการศาสนานักเรียนที่เรียนรู้ศาสนาท่านใดเนี่ยที่มีเพื่อนสนิทคู่ๆกันแบบเนี้ย ถ้าจะ เรียนแบบทำตามที่เราทำอยู่เนี่ยก็ไม่ว่าอะไรนะทำได้ดีด้วยแต่ทั้งสองฝ่ายต้องมีความรู้ทั้งคู่ต้องอ่านอาหรับอ่านอังกฤษพอจะได้ เพราะว่าถ้าได้แต่ภาษาไทยเนี่ยนะไม่รู้จะเอาอะไรมาถกเพราะหนังสือศาสนาภาษาไทยนี่ถ้าจะเทียบกับภาษาอาหรับภาษาอังกฤษนี่ไม่ต้องพูดคนละชั้น ภาษาอังกฤษนี่เรียกว่าเยอะแล้วนะแต่ถ้าภาษาอาหรับนี่เทียบกับอังกฤษไม่ได้อีกเพราะว่าแหล่งที่มาของอิสลามเราแหล่งภาษาอาหรับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ภาษาอาหรับนี่ ก็แย่อีกเพราะฉะนั้นนัก ศึกษาศาสนาท่านใดที่มี ถ้าจะพูดคือแรงศรัทธาอย่างแก่งกล้าในการที่จะเรียนรู้ศาสนาเนี่ยนะอยากจะเผยแผ่ศาสนาเนี่ย คือท่านรู้ภาษาไทยแล้วไม่ลืมหรอกภาษาไทยท่านไม่ลืมได้ตลอดชีวิตเนี่ย ท่านเปลี่ยนไปจากภาษาไทยกระทบไปเรียนภาษาอีกภาษาหนึ่งดีกว่าผมแนะนำคือภาษาอังกฤษก็ได้หรือภาษาอาหรับก็ได้ แต่ว่าถ้าจะให้ผมแนะนำเนี่ยนะถ้าภาษาอังกฤษมันง่ายกว่าภาษาอาหรับเยอะมาก ผมนี่เราเรียนทั้งสองภาษา มันง่ายกว่าภาษาอาหรับนี่หลายสิบเท่าเลยในฐานะที่ผมเรียนสองภาษาผมเทียบกันเห็นภาพชัดๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเรียนสักอีกภาษาหนึ่งเรียนภาษาอังกฤษและถ้าใครที่ได้ภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยนะภาษาอาหรับจะได้ง่ายมากเพราะโครงสร้างทางภาษาทางประโยคเนี่ย มันจะไม่แตกต่างกันมากระหว่างภาษาอาหรับกับภาษาอังกฤษ นะครับเดี๋ยวคุยเรื่องภาษาสักนิดนึงอาจารย์มีนแต่ว่าให้อาจารย์มีนได้ร่วมคุยด้วยให้อาจารย์ทักทายพี่น้องกันเชิญครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
อาจารย์ถามจริงอาจารย์รู้กี่ภาษา
อาจารย์ชริฟ
เอารู้มันจะแตกฉานไม่แตกฉานเอาเป็นว่ารู้
คือ รู้เนี่ยแต่ไม่แตกฉานสักภาษาก็พูดให
แหม้อาจารย์นี่ถ่อมตัวมากเลยพี่น้องหน้าตีเลยอาจารย์มีในวันนี้ถ่อมตัวคืออาจารย์อ่านหนังสือเข้าใจอ่ะ
เข้าใจนะ คือผมไม่รู้ว่าคำว่าแตกฉานเนี่ยมันแปลว่าอะไร
เอาอาจารย์อ่านหนังสืออาจารย์อ่านหนังสือเข้าใจ
คือก็อ่านก็
เอากี่ภาษาไทยไม่ต้องพูดแล้วอ่ะ
ไทย อาหรับก็ได้เข้าใจในระดับหนึ่งแล้วก็อังกฤษ
อาหรับ อาหรับแล้วก็ อังกฤษแล้วก็
ก็อินโด
อินโดพี่น้องอาจารย์มีนี่สี่ภาษานะ สี่ภาษาผมเนี่ยไทยอังกฤษอาหรับแค่นี้เองอาจารย์นี่ไปแล้วได้เปรียบอยู่ยะลา ได้เปรียบใช่ไหมคนสามจังหวัดนี่ได้เปรียบต่อยอดอีกสักนิดหนึ่งไหมอาจารย์คือภาษาอินโดนี่คือเรามีฐานเป็นภาษามาอยู่แล้วใช่ไหม
คือ ใช่อาจารย์ชริฟมันอย่างนี้ว่าในบรรดาภาษาทั้งหมดที่เอ่ยไปสี่ภาษาเนี่ยนะภาษาที่ง่ายที่สุด
อืม
เท่าที่ผมคิดนะแต่อาจจะบางคนอาจจะที่ชำนาญอินโดจะบอกเฮ้ยรู้ได้ง่ายๆ
อืม อืม
บางคนเขาว่ามันยากอะไร
อาจารย์โอ้โหอาจารย์อ่านตำราอินโดได้เนี่ย
คือ ไม่
ระดับหนึ่งแล้วนะ
ผมกำลังเปรียบเทียบว่า ในสี่ไม่ใช่ภาษาไทยนี่เอาออกไปนะ
สามภาษาเนี่ย
แค่ในสามภาษาในภาษาอินโดเนี่ยง่ายที่สุดนะแล้วภาษาอาหรับก็ปวดหัวที่สุด
อาหรับอังกฤษ ง่ายที่สุด ประสบใช่อาหรับปวดหัวสุด
ปวดหัวที่สุดในคือภาษาอินโดเป็นภาษาที่อยู่ในตระกูลคล้ายๆภาษาไทยคือไม่ได้มีไวยากรณ์
พูดต่อๆกันไปเลย
พูดต่อๆไปเลยคือมันเหมือนไทยอ่ะไวยากรณ์เขาเรียกว่า
อืม
past มาดีของมันก็เลวใช่ไหมใส่คำว่าเลวก็รู้เลยว่า
อืม อ๋อใส่แล้วไปเลยอืม
ใช่ไหมก็ภาษาอินโดก็จะมีตลอมีอะไรก็ใส่พ่วงแต่ภาษาอินโดจะรู้สึกวุ่นวายตรง
อืม
suffix prefix
การเติมหน้าเติมหลัง
ใช่จริงๆผมเคยเรียนแล้วก็ลืมไปแล้วเคยเรียนภาษาฝรั่งเศสอยู่
อืม อืม ครับโอ้ อาจารย์เล่น
เรียนอยู่เกือบ 3 ปีนะแล้วก็
แม่จะ
เป็นภาษาที่ยากโหดหินเหลือเกินอาจารย์ชริฟภาษาอังกฤษเนี่ย กริยาของมันอ่ะ
โกเวนกอน
สามช่อง
1 2 3ช่อง1ช่อง2ช่อง 3 อืม
สามช่องใช่ไหม ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเฉพาะไอ้ simple มันอะ
อืม
จะบอกไงดีล่ะ
ปัจจุบันการ
ปัจจุบันการเนี่ย
อืม
12แบบ
โอ้โห
พันได้ 12ช่อง
ปัจจุบันการผ่านได้12ช่อง
verb ตัวเดียวปัจจุบันการเนี่ย12 ช่องยังไม่นับถึงอดีตหรืออนาคต
อืม โอ้โหเห็นไหม
เป็นภาษาที่ผมเรียนอยู่จนกระทั่งเหมือนอยู่ในป่าแล้วก็
แต่ว่าพี่น้องท่านใดที่จะมาศึกษาศาสนาอิสลามเนี่ยนะ
ยาก
อยากจะแตกฉานในวิชาศาสนาอิสลามนี่แต่แล้วแต่ว่าตัวเองแล้วก็บอกว่าตัวเองรู้ภาษาไทยภาษาเดียวนี่ก็ คือไม่ได้อะพูดแบบนี้ไม่ได้คือ อย่างน้อยในอังกฤษหรือไม่ก็กระโดดไปภาษาอาหรับอีกภาษาหนึ่งให้ได้เยอะไปเลยเพราะว่าตำราศาสนาในส่วนใหญ่ก็คือเรารู้อยู่แล้วอยู่ในภาษาอาหรับ
ครับ ครับ
แต่ในภาษาอินโดเนี่ยก็เยอะกว่าภาษาอังกฤษอีกอาจารย์ถูกไหม
ใช่ คือมันอย่างนี้ว่า ภาษาอินโดเนี่ยประเทศอินโดเป็นประเทศที่เป็นดินแดนมุสลิมเก่า
อืม
แล้วมันก็อิสลามอยู่ที่นี่นานกว่าที่ยุโรปอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นมันจะมีหนังสืออีกเยอะที่เขาแปลมาจากภาษาอาหรับ
เยอะแม่ โอ้โหมหาศาล
ตั้งแต่ฉบับที่เรายังไม่เจอฉบับอะไรที่อาจจะจนกระทั่งฉบับปัจจุบันเนี่ย
อืม
อาจารย์ชริฟเอาเฉพาะอิบนุกะซีร
อ่า
ตัฟซีรอิบนุกะซีรเนี่ยภาษาอินโดเนี่ยอย่างน้อยนี่สองเจ้าแปลนะ
<coughs> สองเจ้า <coughs> อืม
ไม่ใช่เจ้าสาวชงสองเจ้า เจ้าชัยเรากับเจ้าซุนนะห์
เอาละ
ต่างฝ่ายต่างก็บอกว่ามึงแปลผิดคุณแปลผิดคุณแปลมั่วก็ต่างฝ่ายต่างไม่ไว้ใจกันแปลซึ่งกันและกัน
อ๋อละ
ก็พี่น้องจะเป็น เอาเป็นว่าจะ
แต่หาข้อสรุปได้
อาจจะสายไหนก็เอาสักเจ้าแล้วกันนะว่ากันนี่
แต่หาข้อสรุปได้
คือเราพูดเรื่องภาษาอยู่
อ่า
เรายังไม่ได้พูดเรื่องเนื้อหานะคือคุณจะสายไหนก็แล้วแต่คุณแล้วกันแต่มันหาข้อสรุปได้แล้ว
อืม แต่ว่า หาได้หาได้
คือจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่การแปลภาษาเพราะฉบับภาษาอาหรับที่อ่านกันก็เถียงกันอยู่
อืม อ๋อ
คือมันเป็นปัญหาตั้งแต่ตัวแล้ว
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นปัญหาตั้งแต่ตัวเองยืนฝ่ายไหนเวลาอ่านหนังสือก็จะลากผู้เขียนให้เป็นพวกตัวเอง
อยู่ฝ่ายไหน อ่าใช่เป็นแบบนั้น
ฉะนั้นต่อให้อ่านอาหรับ ก็ลากกัน
ทีนี้อาจารย์อยากให้อาจารย์แนะนำนักศึกษาที่เป็นเยาวชน ที่มีความหวังต่อประชาชาติอุมมะห์อิสลามเนี่ยอยากจะมาก้าวมาสู่วงการศาสนาเพื่อรับใช้เป็นทหารของอัลลอฮ์เนี่ยในเรื่องภาษาอาจารย์ในเรื่องภาษา
คือ อาจารย์ชริฟ เราไม่รู้ว่าเยาวชนดูทีวีกันหรือเปล่านะ
อืม
คือถ้าสมมติคนผู้ใหญ่ดูเนี่ยผมก็คงต้องทำใจว่าพูดไป
อาจารย์ YouTube ลง YouTube
บางทีมันลง YouTube
อืม
คือมันอย่างนี้อาจารย์ชริฟว่า ผมจะพูดในจุดที่ว่า ภาษาเนี่ยเป็นสื่อหนึ่งในการรับใช้ทุกอย่างไม่ว่าจะเอาไปทำในด้านลบด้านบวกต้องใช้ภาษา
อืม อืม
ทุกวันนี้คนที่รู้ภาษาเดียวไปไหนไม่รอดหรอก
อืม
คนที่อยู่ในกรุงเทพอ่ะพี่น้อง
อืม
ที่ขายลูกชิ้นขายอาหารต้องพูดภาษาอังกฤษได้
ครับ
ฝรั่งเข้าร้านไม่รู้จะสั่งอะไร
อืม
ใช่ไหมซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ที่คนที่อยู่ต่างจังหวัดอาจจะนึกภาพไม่ออกแต่ถ้าเรามาอยู่กรุงเทพพี่น้องคนที่ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะอย่างน้อยต้องพูดราคาได้
ใช่ อืม
บางคนเนี่ยไม่รู้ไวยากรณ์นะแต่พูดคล่องกว่าเราอีก
อืม
เพราะเขาใช้ทุกวันเขา
ทุกวัน
ขายอาหารอยู่ในแหล่งของฝรั่งหรือแหล่งของคนต่างชาติทุกวัน
อืม
แล้วจะนับภาษาอะไรกับเรื่องศาสนา
ครับ
ที่มันมีความจำเป็นยิ่งกว่าอย่างน้อยที่สุด ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นประชาชาติอิสลาม
ครับ
ต้องติดต่อกับมุสลิมทั่วโลก
อืม
ต้องสื่อสารต้องทำความเข้าใจถ้าเรารู้ภาษาเดียวเนี่ยเราจะไปได้อย่างไง
ครับ
ทีนี้ ผมอยากจะให้แง่คิดนะอาจารย์ชริฟว่า
อืม
มุสลิมเราเนี่ยสำคัญที่สุดคือการติดกับความเฉยชา
ครับ
โดยเฉพาะคนในฝั่งเอเชียเนี่ย
ครับ
คนในฝั่งแถบเนี่ยคือการติดกับความเฉยชากับความเรื่อยๆกับความไม่กล้า
อืม
แหวกแนวไม่กล้าอะไรต่อมีอะไรซึ่งมันผิดกับฝรั่งมาก
ฝรั่งเขากระตือรือร้น
เรานี่บอกว่าฝรั่งมันเป็นยิวมันเป็นยะฮูดเป็นนาซอรอมันหลงมันอะไรก็ได้แต่ด่า
อืม
แต่บางทีคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่หลงเนี่ยมันกลับใช้ความพยายามสุดความสามารถ
อืม
ที่จะเอาชนะพวกเรา
อาจารย์ถามตรงไปตรงมาถ้าณวันนี้เนี่ยมีเยาวชนหรือพี่น้องจะระดับไหนเกิดฮึด อยากเรียนภาษาอินโดมาอาจารย์รับปรึกษาไหม
ไม่ผมไม่ได้ชำนาญหรอกนะ
ปรึกษาอาจารย์ไม่ทำนานจะตาอ่านตำรากีตาบได้รู้เรื่องเลย
เอา คือผมก็อ่านรู้เรื่องกันแล้วไม่ได้ไปชำนาญ
แม้ถามตรงอาจารย์รับปรึกษาไหม
คือเอาเป็นว่า
อาจจะไม่มีเวลาสอนแต่ให้แนว
ไม่เอาเป็นว่าถ้าจะถามก็จะตอบเท่าที่รู้
อาจจะนัดมาเจอกันถ้าอยู่ในกรุงเทพ
ก็จะตอบเท่าที่รู้แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยมีคนที่รู้กว่านี้ซึ่งผมพอจะหาให้คุณไปต่อยอดได้
อืมอ่าอ่าอ่า
หาไปต่อยอดได้
ทีนี้ถามอันนี้บอกไว้ก่อนถ้าพี่น้องท่านใดสนใจภาษาอินโดอาจารย์มีได้เนี่ยอาจารย์บอกแนวการเรียนการศึกษาได้
คือเราอ่านเราต้องการภาษาเนี่ยมันมีสองแบบจะต้องการเพื่อเป็นนักภาษาศาสตร์หรือต้องการแค่อ่าน
อืม
บางคนเนี่ยถ้าต้องการในการเป็นนักภาษาศาสตร์ก็มีนะ
อืม
อาจารย์ชริฟก็มีคนที่อาจารย์ชริฟรู้จักผมก็มีนะประเภทที่เรียนภาษาอาหรับเนี่ย
อืม
นั่งท่องกอมูดอยู่ทั้งวันไม่ทำอะไรเลยหรือ
<laughs> เออ
เรียนภาษาอังกฤษเนี่ยอย่าว่าแต่หนังสือง่ายๆเขาไม่ต้องไปอ่านนิยายเลย
อืม
ไปอ่านวรรณกรรมอังกฤษ บางทีไปอ่านของ เชคสเปียร์อย่างเงี้ยซึ่งระดับเราไม่ใช่ระดับที่อ่านมันรู้เรื่องแต่นั่นก็อีกแบบหนึ่งแต่
อืมใช่ ครับ
โดยทั่วไปเนี่ยเราต้องการแค่ภาษาในระดับที่อ่าน เพื่อหาทางนำอ่านเพื่อให้รู้เรื่อง
อืม
อ่านให้เข้าใจซึ่งมันไม่เกินความสามารถสำหรับเด็กคนหนึ่ง
ครับ ใช่ ไออืม
อาจารย์ชริฟผมอยากจะเสริมว่า
ครับครับ
คือตลอดชีวิตมาเนี่ยผมเนี่ยเจอฝรั่ง
อืม
ที่บางทีเรารู้สึกละอายนะ
ครับ
อาจารย์ชริฟ เราเนี่ย เรียนภาษาอาหรับเนี่ยคลำมันเหมือนกันหลายปีอยู่เหมือนกัน
อืม อืม
อาจารย์ชริฟฝรั่งบางคนเนี่ยเรียนภาษาอาหรับ6 เดือนนะรู้เรื่องเลย
รู้เรื่องเลยเนาะ
ไม่รู้มันเรียนยังไง
อาจารย์อยู่ในห้องสมุดทั้งวัน
ใช่อยู่ห้องสมุดสไตล์ฝรั่งอ่ะพี่
ทั้งวันเลยอาจารย์เวลาเขาค้นอะไรเขาค้นจริง
คือคนฝรั่งไม่รู้ทำไมมันมีนิสัยแบบนี้นิสัยแบบเวลามันชอบอะไรบางอย่างมันจะทำจริงไม่สนใจทำมาหากินนั้นไม่สนละ
อาจารย์ ผมขอถามพี่น้องที่อยากจะศึกษาภาษาที่สองนะนอกจากภาษาไทยนะ
ครับ
ผมถามพี่น้องหรือเยาวชนที่ดูรายการเราอยู่ผมถามคำถามหนึ่ง
อืม
อยู่คนเดียวอ่ะไม่ต้องยุ่งกับใครเลยอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอ่ะ
อืม
หรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ที่ว่าไม่ต้องยุ่งกับใครเลยได้ไหม 5 ชั่วโมงอย่างน้อย5
อืม
ชั่วโมงต่อวัน
อืมใช่
โดยไม่ใช่อยู่แล้วหลับนะ
อืม
อยู่แบบศึกษาหนังสืออ่านหนังสือ5 ชั่วโมงต่อวันแค่5 ชั่วโมงก่อนนะ
อืมอืม
ไม่ต้องยุ่งกับใครอยู่ได้สักประมาณ2 ปีอ่ะ
อืม
อยู่ได้ไหม
อืม
ถ้าทำได้นะอินชาอัลลอฮ์
อาจารย์ชริฟ
ได้เลยปีเดียวก็ได้แล้วอย่างเงี้ย
ผมเคยเจอฝรั่งคนหนึ่งนะอายุประมาณจะ65แล้ว
อืม
เป็นคนออสเตรเลีย
ครับ
อายุ65คนบ้านเราถ้าอายุ65ทำอะไร
โอ้เตรียมตัวตาย
ก็เตรียมตัวอยู่กับบ้านดูหลาน
แต่ว่าต้องไปต้องมาเตรียมตัวตายอาจารย์คือทำอิบาดัต
นี่ 65นะ
ไม่สนอะไรแล้ว
65นะ
อืม
จากออสเตรเลียมาอยู่ที่3จังหวัด
อืม
จะมาวิจัยว่าทำไมถึงเกิดสงครามที่3จังหวัดคือจะเกิดการยิงอายุ 65ผมถามมัน
โอ้โห 60
คุณมานั่งคิดในใจผมเคยคุยกับเขาอะนะเขาพูดอาหรับคล่องมาก
อืม อืม
คล่องแบบจนกระทั่งไม่น่าเชื่อเลยว่าทำไมมันพูดอาหรับเก่งขนาดนี้
อืมอืมอืม
คือทั้งสำเนียงทั้งอะไรเนี่ยแบบพวกเราตกกระป๋องไปเลยแล้วก็มานั่งวิจัย
อืม
เรามานั่งคิดว่าคนแบบนี้มันจะเอาอะไรกับชีวิตหนักหนา
เออเนาะ
แต่เราที่ถือสัจธรรมเนี่ยเรียนภาษาเนี่ย
อืม
ยังงงแงงงงแงงเลยนี่เรายังไม่ต้องพูดถึงการเรียนภาษาและเอาไปทำวิจัยเพราะอะไรจะชริฟจุดหนึ่งที่ผมพูดเนี่ยผมเสียดายนะ
ครับ
ในสังคมไทยมีคนที่เก่ง
อืม
ภาษานี่มากกว่าพวกเราเยอะ
มากกว่าเรา
คนที่เก่งภาษาอาหรับนี่เยอะมากไอ้เราเนี่ยได้
อืม คืออาหรับเนี่ยเราไม่ได้อะไรมากผมเนี่ยตัวผมเองอาหรับไม่ได้อะไรแต่อังกฤษผมสอนอยู่
งูงูปลาปลาไม่ได้อะไรมากหรอก ใช่ คืออาจารย์ชริฟเราเนี่ยก็ไม่ได้อะไรมากแล้วอ่านพอเข้าใจแต่ผมเคยรู้จักคนที่เก่งภาษาอาหรับเนี่ย
อืม ครับ
เก่งแบบว่าเขาเรียกเชิงนิรุกติศาสตร์อะ
อ๋อ etymology
แต่ไม่ทำอะไรให้ศาสนาเนี่ยแหละ
อืม อืมเห็นไหม
คือได้แต่เก่งอยู่คนเดียวแล้วก็อ่านแล้วก็ชวนคนอื่นนั่งคุยภาษาซึ่ง คือรู้สึกเสียดายว่าทำไมไม่ทำอะไรล่ะให้ศาสนาเนี่ย
คืออาจารย์มันอยู่ที่คนมันอยู่ที่คนที่เรียนภาษาตั้งแต่ต้นเนี่ยเนียดอย่างไร
นี่
อย่างตัวผมเนี่ยอันนี้ผมบอกผมเรียนภาษาอังกฤษผมเนียดเพื่อผมอยากจะอ่านหนังสือศาสนา
ใช่ ก็เหมือนกันอาจารย์ชริฟเราเรียนภาษานั้นภาษานี่นี่เพราะไม่ไหวแล้วภาษาไทยไม่มีคำตอบคือไม่
อืม
ข้อมูลไม่มี
แต่ไม่นึกเลยว่าอัลลอฮ์เนี่ยจะให้เราทำมาหากินได้กับภาษาอังกฤษ
ก็เนี่ยเราตอบแทนอัลฮัมดุลิลละห์แต่บางท่านเนี่ย
ไปโดยปริยายอัลลอฮ์ตอบแทน เออ
โหหลายท่านนะ
อืม
บางคนเนี่ยอาจารย์ชริฟ เก่งภาษาอาหรับมากถึงขนาดโอ้โหรากศัพท์มันไล่ได้หมดแล้ว
แล้วทำไม
กอมูดเนี่ยอ่านมาหมดแล้วทั้งเล่มเนี่ยแทบจะจำกันหมดแล้ว
โอ้โห
แต่หนังสือศาสนาสักเล่มไม่มี
อืม
ไม่ได้ทำอะไรคือแค่เก่งอยู่คนเดียวแล้วไม่รู้จะเก่งไปไหน
อืม
และก็ไม่รู้ว่า จะฝากอะไรให้คนรุ่นหลังได้ดูบ้าง
อืม
นี่ที่เป็นความรู้
อันนี้อาจารย์
ผมยกมาเนี่ยผมต้องการจะบอกว่าฝรั่งบางคน
อืม
มันเรียนภาษาเนี่ยมันเรียนแล้วมีเป้าหมาย
ครับ
อายุ65มันต้องทำวิจัยผมไม่ได้ขอให้มุสลิมเนี่ย65ไปทำวิจัยทั้งที่นั่นเนี่ยเป็นลักษณะของนักปราชญ์นะ
ครับ อ่า
นักปราชญ์บางคนเขียนหนังสือจนตาย
โอ้โห
ถ้าจำไม่ผิดในอิหม่ามท่านหนึ่งอิหม่ามมุสลิมหรืออิหม่ามอะไรเนี่ย
อืม
ที่ตายเนี่ยหนังสืออยู่บนอก
โอ้โห
เขียนหนังสือจนตาย ใช่ไหมนี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขา
อืม
เอาชนะเราได้
อาจารย์เวลาเราพูดถึงการเรียนภาษามุสลิมที่ หัว modern อาจารย์ modern มุสลิมพี่น้องมีมุสลิมหัว
ใช่
modern เนี่ย
สมัยใหม่เนี่ย
พี่น้องไม่ต้องพูดสลับกับเขาแล้วไม่ต้องพูดแล้วเก่าใหม่เขาไม่เป็นสักพวกหนึ่งเลยเขาเป็นอีกแบบหนึ่งของเขาเลยมุสลิม หัว modern อาจารย์เวลาเราพูดแบบนี้นะ และสมมติมีมุสลิมหัว modern มาเรียนนะไอ้มานั่งฟังเราโอ้รู้สึกชอบ
ใช่
เพราะเขาส่งลูกส่งหลานนี่เรียนภาษาอังกฤษติวเข้มคอร์สภาษาอังกฤษ
ใช่
4-5 พันหมื่น20,000เป็นแสนยอมทุ่มเทเงินให้ลูกไปเรียนภาษาเพราะอะไรเพราะว่าลูกจะได้ modern พูดอังกฤษได้โอ้คุณกับฝรั่งรู้สึกภูมิใจ
ใช่ แต่อาจารย์ชริฟรู้ไหมที่อเมริกาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมหาลัยต่างๆนะโดยเฉพาะ
อืม
มหาลัยพรินสตันเนี่ย <coughs> มันจะมีศูนย์เขาเรียก อิสลามศึกษาที่พวกฝรั่งตั้งขึ้น
ครับ
พวกแนวบูรพาคดี
อืม
โอ้โหมันเร่งคนจะให้รู้ภาษาอาหรับนะโดยเฉพาะตั้งแต่ตึก
อืม
World Trade เนี่ย
ครับ
มันต้องการนักวิจัยกว่าอเมริกาจะประกาศสงครามกับอิรักเนี่ยมันเตรียมวิจัยหมดแล้ว
เตรียมไว้หมดแล้ว
เตรียมวิจัยคนของมันเรียนภาษาอาหรับกันโอ้โหแบบ
โอ้โห เนี่ยเห็นไหม
อาจารย์ชริฟจนกระทั่งนักวิชาการเขาเนี่ยคือมันไม่รู้มันว่างงานแล้วไง
อืม
หนังสือคลาสสิกเนี่ยเข้าใจหนังสือคลาสสิกไหม
ยุคโบราณ
หนังสือโบราณโบราณของโลกอิสลามหนังสือเก่าๆของอุลามะเนี่ย
อืม
มันแปลเล่น
อัลลอ
มันไม่รู้จะทำอะไรมันนั่งแปลเล่น
ฮ์ อาจารย์จะแปลตำราแบบนั้นได้อะภาษาอาหรับมันต้องแตกฉานแบบ
ใช่ อาจารย์ชริฟรู้ไหมหนังสือที่ผมไม่นึกเลยว่ามันจะแปลแล้วมันแปลมันก็แปลยากอ่านไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ยากอาจารย์
คือเพราะว่าต้นฉบับเรื่องมันก็ยากอยู่แล้ว
อืม
หนังสือรอดดูอาลามันติกียีน
อืม
รอดดูอาลามันติกียีนของ
อิบนุตัยมียะห์
อิบนุตัยมียะห์
โอ้โหยากอาจารย์ ภาษาอาหรับ
คือฉบับเต็มๆในอิบนุตัยมียะห์เขียนเนี่ยประมาณ500กว่าหน้าฉบับภาษาอาหรับซึ่งเป็นหนังสือที่เท่าที่ผมสังเกตนะเป็นหนังสือที่อิบนุตัยมียะห์ไม่เคยยกกุรอานหะดีษมาก
โต้แนวตรรกะ
เพราะโต้พวกที่ไม่เอากุรอานหะดีษแล้ว
อืม
ใช้เหตุผลโต้อย่างเดียวแต่ อิหม่ามซุยูตีเนี่ยเอาไปย่ออีก
อื
แล้วก็ทางที่อเมริกาเนี่ยเอามาแปล
โอ้โห
และแปลนี่อ๋อเหรออาจารย์ชริฟเอ้ยแปลกันแบบ
คือถ้าไม่เข้าใจไม่แตกฉานภาษาอังกฤษอ่านแล้วงงเลย
แปลคือกะว่าอิบนุตัยมียะห์ก็ใช้ภาษาวูหานเยอะ
อืม
ไอ้นี่ก็แปลให้มันดูยิ่งใหญ่
โอ้โห
และเราก็มานั่งคิดว่า มันแปลทำไม
คนฝรั่งมาแปลภาษาอาหรับ
คือเขามองเป็นปรากฏการณ์เนี่ยว่าอิบนุตัยมียะห์เนี่ยเป็นตัวแทนของฝั่งเอเชีย เป็นตัวแทนของฝั่งตะวันออกซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่
อืม
บ่งชี้ว่าโลกมุสลิมคือเขามันงี้เท้าความนิดหนึ่ง เขาบอกว่าทำไมทุกวันนี้มันจึงเกิดกลุ่มมุสลิมหัวรุนแรง
อืม
ที่ต่อต้านวัฒนธรรมตะวันตก
อืม
เขาก็บอกว่ามาจากอิบนุตัยมียะห์นี่แหละ
ครับ
อิบนุตัยมียะห์เป็นสัญลักษณ์ที่ต่อต้านโลกอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
เพราะเล่มนี้เนี่ยอิบนุตัยมียะห์เขียนขึ้นมาเนี่ยวิจารณ์คนที่ตะวันตกยกย่อง
อืม
เช่นโสเครติสและอริสโตเติลเขาก็อยากดูแล้วเขาแปล
อืม ครับ
แต่เขาไม่มีสัจธรรมนะที่เขาแปลนะ
นั่นแหละสิ
เขาไม่ได้ไปสนใจอะไรแล้วแปลมันก็แปลแต่เรา
ครับ อืม
เนี่ย เรียนภาษาเพื่ออะไรเราถือสัจธรรมเราบอกว่าเราเป็นอุมมะห์เป็นประชาชาติตัวอย่างและเราเรียนภาษาเพื่ออะไร
เรียนภาษาเพื่อจะสมัครงานแล้วเขาจะพิจารณาเป็นพิเศษ นี่ก็ไม่ได้เรียนเพื่อศาสนาไม่ได้เรียนเพื่ออัลลอฮ์
ไม่ได้เรียนนั่นแหละ
เพราะว่าเรียนเพื่อเป้าหมายทางดุนยา
อาจารย์ชริฟหนังสือฮายาตุลกูลูบบิฮารุลอันวาร์ของพวกชีอะห์
อืม
มันก็แปลมานะไม่รู้มันแปลทำไม
อัลลอฮ์มันไม่รู้จะทำอะไรกันนะ
ฉะนั้น
ครูแตกฉานภาษา
เว ลาเราดูเนี่ยนะบิฮารุลอันวาร์ แปลโดยอัลเฟรดกิลเลียมใคร
โอ้โห
แล้วเข้าใจว่าน่าจะแปลโดยมุสลิมมุสตอฟาอะไรก็ว่ากันแปลโดยบุคอร์มาน
<laughs> เออ ใคร
ชื่อคนเยอรมัน
โอ
อัลเฟ้รดกิลเลียม หนังสือของชารัสตานีเอามาแปลด้วยงงแปลทำไมไม่รู้
นั่นนะ
เนี่ยแหละ
พี่น้องนี่อีกไม่กี่ปีเนี่ยมันเราจะเปิดจะประชาคมอาเซียนกันแล้วเนี่ยพูดกันจังเลยประชาคมอาเซียนอะไรโอ้ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
จะมีอาเซียน อืม อืม
เราต้องดาว่าเดี๋ยวจะไม่นี่
นี่แหละ
กาเฟสรอบบ้านเนี่ยก็ดาว่าได้นะจริงๆแล้วนะ
อืม อ่า
ถนนรามนี่เยอะแยะเลยไปดาว่ากันก่อนไม่ต้องรอให้เปิดประชาคมอาเซียนแล้วจะมายิ่งใหญ่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจะเปิดประชาคมอาเซียนนี่ เราเนี่ยสนับสนุนให้เรียนภาษานี่ไม่ได้เพื่อว่าต้อนรับประชาการเปิดประชาคมอาเซียนอะไรนะเราเนี่ยสนับสนุนการเรียนภาษาที่2
อืม
3เนี่ยมาต้องนานแล้วเพื่อเอามารับใช้ศาสนา อาจารย์คนเนี่ยนะ
อืม
ที่อยากจะแสวงหาความจริงผู้รู้สองคนขัดแย้งกันอยู่
อืม
เยาวชนหลายคนอยากจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร
ไม่รู้จะอ่านจากไหน
ไอเราเนี่ยไม่รู้จะให้ยังไงก็ให้เพราะข้อมูลมันมีแต่ภาษาอาหรับ
ใช่
คุณจะได้รู้ความจริงว่ามันเป็นยังไงเอ้าอย่างหนังสือเล่มนี้ไม่ทันแล้วเดี๋ยวตอนหน้าแนะนำ <laughs> นี่เล่มเบลอละ400กว่าหน้า อ่ะคุณไปอ่านเล่มนี้นะหน้านั้นถึงหน้านั้น
อืม
ก็ไม่รู้เรื่องอีก
อืม
ทีนี้ไอเราจะมานั่งแปลมันต้องใช้เวลาหลายตึเป็นเดือน 20-30 หน้าบางที
ใช่
คุณก็ไม่เอาอีกมาเรามานั่งแปล
อืม
คุณก็อีโก้เยอะ
อืม
คุณไปอ่านเองคุณก็ไม่เข้าใจอีก
อืม
ทีนี้ไม่สนไม่เข้าใจกับผมขออยู่กับผู้รู้ผมก็เองกันแล้ว
อืมแค่นั้นแหละ
อยู่ต่อไปแบบเดิม
อืม
อีกกี่ฝ่ายก็อยู่แบบเดิมชีอะห์ก็อยู่แบบเดิมอีกกลุ่มนึงก็อยู่แบบเดิมแต่ในขณะเดียวกันภาษาที่สองก็ไม่รู้จักจะเรียน
เฮ้อ อืม อืม
เยาวชนนะพูดถึงเยาวชนนะพี่น้อง
อืม
อันนี้ฝากเอาไว้เดี๋ยวตอนหน้าสักหน่อย
คือชาวบ้านผู้ใหญ่เนี่ยผมไม่ว่าอะไรหรอกอืม
ได้พี่น้องก็ฝากเอาไว้นะครับแล้วพี่น้องท่านใดเนี่ยที่อยากจะรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยผมจะแนะนำวิธีการเรียนภาษาอังกฤษแบบง่ายๆให้
อืม
และแต่ว่าผมไม่ขอคนที่เป็นแบบไฟไม่ฟางนะ คือ
ฮือฮาฮือฮาเน้นเด่นๆนะ
ยิ่งใหญ่อยากจะเก่งแล้วก็ไม่กี่วันก็จากหายไปผมไม่เอาอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมกับอาจารย์อามีนเสนอตัวในการสอนภาษาให้เยาวชนทั้งหลายพี่น้องทั้งหลายที่อยากรู้ภาษาอังกฤษหรือภาษาอินโดนะครับเพราะผมเนี่ยมีอัลลอฮ์ให้ผมสอนภาษาอังกฤษมาไม่ต่ำกว่า10 ปีในตอนอยู่ที่อินเดียแล้วก็อยู่ประเทศไทยผมก็สอนมาตลอดก็เยาวชนท่านใดอยากจะใช้ภาษาในการรับใช้ศาสนาผมสอนไม่เอาเงิน นะครับติดต่อมาคือผมไม่สอนผมไม่มีเวลาบอกตรงผมไม่มีเวลาแต่ผมจะให้แนวในการเรียนผมจะให้ตำราไปอ่านบอกให้อ่านเล่มนั้นเล่มนี้ท่องศัพท์วันละกี่ตัวการจดศัพท์ต้องจดแบบไหนอย่างไรจะบอกวิธีลัดให้ในการเรียนภาษาอังกฤษและจะบอกตำราแต่ละเล่มให้เพราะมันมีตำราเป็นร้อยเล่มภาษา
อืม
ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษซึ่งคนที่เริ่มเรียนไปจับต้นจดปลายไม่ถูกนี่งง นะครับอันนี้ผมเสนอตัวถ้าท่านใดอยากจะใช้ภาษาอังกฤษรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์
อืม
ภาษาอินโดรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์ก็ติดต่อมาได้นี่เราบอกเอาไว้เราอยากจะให้เยาวชนได้อัปเกรดทำตัวเองให้ทันสมัยด้วยกับอิสลามนะครับฝากเอาไว้เดี๋ยวตอนหน้าอาจารย์มิน
นี่ เราจัดรายการพูดภาษาอังกฤษกันดีไหม
<laughs> เอาหมดเวลาแล้วเขาทำอย่างนี้หลายรอบแล้วหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามชมในตอนต่อไปจะมีอะไรมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้จากลาไว้เพียงแค่นี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
หมดเวลา